สวัสดีค่ะ คลิปนี้หญิงหญิงมาแบ่งปันวิธีการทำเหรียญโปรยทานลายดอกบุญล้านนะคะ เป็นลายแบบนี้ค่ะ ลายเล็กๆแบบนี้นะคะ เริ่มจากตัดริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ หญิงหญิงใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังสีขาวนมกับสีส้มค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ พับที่สิบเอ็ดเซน พับทั้งสี่เส้นเลยนะคะ กดให้เป็นรอยเลยค่ะ นำเส้นที่สั้นกว่าอยู่ด้านบน เราจะมาเริ่มทำฐานสี่กัน นำเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้น เส้นที่สองคล้องลงไปในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องลงไปในเส้นที่สอง และเส้นที่สี่สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแล้วนำเส้นที่สามลอดผ่านเส้นที่สี่มาแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับจะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นำเหรียญมาวาง ต่อไปเราจะทำการล็อกเหรียญกันนะคะ เส้นบนค่ะ นำเส้นสั้นมาเส้นเดียวนะ พับลงมาด้านล่าง ขวาพับไปซ้าย ล่างพับขึ้นบน แล้วก็นำเส้นด้านซ้ายพับมาทางขวาสอดใต้เส้นแรกที่เราพับลงมาค่ะ ดึงให้กดกดรีดรีดให้กระชับค่ะ ได้แบบนี้แล้ว พลิกกลับด้านชิ้นงาน จะมีสองเส้นใช่ไหมคะ มีเส้นยาวกับเส้นสั้น นำเส้นสั้นค่ะ เส้นบนสอดลงมาด้านล่าง เส้นขวา สอดไปด้านซ้าย เส้นด้านล่างสอดขึ้นด้านบนแล้วก็นำเส้นด้านซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ กดรีดให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้ พลิกชิ้นงานอีกหนึ่งรอบค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบด้านนอก หญิงๆจะเริ่มจากริบบิ้นทางขวามือ เริ่มสีขาวทางขวามือนี้นะคะ พับมาด้านหน้าให้ปลายริบบิ้นชี้ลงด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นกลับไปด้านหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน หมุนชิ้นงานค่ะ หมุนให้เส้นที่เราทำอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือดันตรงนี้ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นให้ปลายขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วนำปลายสอดเข้าตรงนี้ค่ะ ดึง ดึงแค่ให้ตึงมือค่ะ พอตึงมือแล้วเขาจะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เส้นที่สองทำเหมือนกันค่ะ ให้อยู่ทางขวามือ พับลงมาด้านล่าง ม้วน กลับหลังให้ขึ้นไปด้านบน หมุนชิ้นงานให้เส้นที่เราทำอยู่ด้านล่าง โค้งริบบิ้น ให้ปลายชี้ขึ้นด้านบน แล้วนำปลายริบบิ้น สอด ตรงนี้ สอดเข้าไปแล้วก็ดึง เสร็จแล้วค่ะ ด้านที่สอง ต่อไปเส้นที่สามค่ะเหมือนเดิม ให้เส้นที่เราทำอยู่ทางขวามือ พับริบบิ้นลงมาด้านล่าง โค้งไปด้านหลัง ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน หมุนชิ้นงานให้เส้นที่เราทำอยู่ด้านล่าง โค้งปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนแล้วสอดค่ะ สอดเข้าไปเลย สอดเสร็จแล้วก็ดึง ได้สามเส้นแล้วค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะ พับมาด้านหน้า ให้ปลายริบบิ้นชี้ลงด้านล่าง ม้วนอ้อมกลับหลังให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนหมุนชิ้นงานค่ะ แล้วก็โค้ง ตรงนี้ใช้หัวแม่มือทางซ้ายมือดันขึ้นหน่อยค่ะ แล้วก็โค้ง อันนี้ริบบิ้นเขาบังอยู่เราก็จับหลบ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแค่ตึงๆมือนะคะทุกคน พอเขาไปแล้วดึงเข้าไปแล้วตึงมือก็หยุดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สี่ด้านก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปเรามาทำด้านในกันตรงนี้นะคะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นไหนก็ได้ค่ะ ให้ริบบิ้นที่เราจะทำชี้ไปทางขวามือหญิงๆจะเริ่มจากเส้นสีขาวเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นสีส้มที่ชี้ไปด้านบนค่ะ พับมาทางซ้ายมือแบบนี้ พับมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วริบบิ้นเส้นสีขาวที่ปลายริบบิ้นชี้ไปขวามือ จับพับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วโค้งปลายแบบนี้ แบบนี้นะ สอดเข้าไปใต้เส้นสีส้มค่ะ ดัน ดันปลายริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ดึง เส้นที่สอง หมุนชิ้นงานไปแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองเราจะทำเส้นสีส้มตรงนี้นะคะ อันนี้เส้นสีขาวที่เราทำแล้วก็ใช้หัวแม่มือ ลูดเข้ามาแบบนี้ ไม่ต้องกดนะคะทุกคน ถ้ากดเขาจะเขาจะแบนลงไป โค้งริบบิ้นขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับมาสอดใต้เส้นสีขาว แล้วก็ ดึง ขั้นตอนนี้ดึงหลวมๆนะคะ ไม่ต้องดึงให้กระชับนะ หมุนชิ้นงาน ให้เส้นที่เราทำ ปลายริบบิ้นเส้นที่เราจะทำคือริบบิ้นที่ชี้ไปทางขวามือ โค้งริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็โค้งให้ปลายเขาลงด้านล่าง สอด แล้วก็ดึง เส้นสุดท้ายค่ะ อันนี้คือเส้นสุดท้าย ปลายเขาจะโค้งไปด้านบนอยู่แล้ว เราก็จับเขาโค้งลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดใต้เส้นสีขาว ดึงค่ะ อันนี้ยังไม่ได้รูปทรงตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ เราก็ดึง ให้เขากระชับ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะทุกคน ห้ามดึงแน่นนะ ดึงแค่ให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ ขั้นตอนนี้ระวัง ระวังจะดึงแน่นจนเกินไป ให้ความสูงตรงนี้ค่ะ ได้ ได้ระดับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราดึงแน่นตรงนี้เขาจะ จะ จะแบนลงไปข้างล่างค่ะ ต่อไปเราก็จะติด ตกแต่ง ใช้ปืนกาวยิงลงไปตรงกลาง หญิงหญิงตกแต่งเป็นมุกครึ่งซีกค่ะ ขนาด หก มิล หรือใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ติดลงไป ตกแต่งขอบข้างด้วยกรรไกรซิกแซกกรรไกรฟันปลาขนาด ห้า มิลค่ะ หรือใครจะใช้แบบอื่นขนาดอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ตาม ตามความชอบตามความต้องการตาม เขาเรียกอะไร ตามที่เรามีเลย เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกบุญล้าน สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้หญิงก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ